สารของสมเด็จพระสันตะปาปาในช่วงการสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าว ได้พิจารณาถึงการที่มีเด็กจำนวนมาก ตกอยู่ในสถานการณ์ของการกีดกันทางสังคม อย่างไรก็ตาม พระองค์ก็ทรงสนับสนุนให้บรรดาคู่รักต้อนรับของขวัญแห่งชีวิต
Oggi in Italia si celebra la giornata della vita
วันนี้อิตาลีกำลัง เฉลิมฉลองวัน แห่งชีวิต ในหัวข้อ
sul tema
การ ถ่ายทอดชีวิตความหวัง
Trasmettere la vita, speranza per il mondo.
ของโลก พ่อร่วมกับบรรดาพระสังฆราชชาวอิตาเลียนแสดงความขอบคุณต่อหลายครอบครัวที่ยินดีต้อนรับของ
Mi unisco ai vescovi italiani nell'esprimere riconoscenza
ขวัญแห่งชีวิต
alle tante famiglie che accolgono volontieri
และทรงมอบกำลังใจแก่ คู่รักหนุ่ม
il dono della vita
สาวว่า
e nell'incoraggiare le giovani coppie
อย่ากลัวที่จะนำเด็กๆเข้ามา สู่โลก
a non aver timore di mettere al mondo dei figli.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังทรงเชิญชวนผู้ศรัทธาให้ไตร่ตรองชีวิตของตนเอง และถามตัวเองสองคำถาม พวกเขาหวังอะไร ความหวังอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาคืออะไร เมื่อได้รับแสงสว่างจากการเผชิญหน้ากับพระเยซูแล้ว
Illuminati questo incontro con Gesù,
เราสามารถถามได้ว่า
possiamo allora chiederci:
ฉัน คุณ
io,
คุณ คุณ และ ฉัน
tu, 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 io,
ฉันกำลังรอคอยอะไรใน ชีวิตฉัน
che cosa attendo
ความหวังอันยิ่งใหญ่ของฉันคืออะไร
nella mia vita? Qual è la mia grande speranza?
ใจของฉันปรารถนาที่จะเห็นพระพักตร์ของพระเจ้าหรือ ไม่
Il mio cuore
ฉันรอการ ปรากฏของแผน
desidera vedere il volto del Signore,
แห่งความรอด เพื่อมนุษยชาติหรือไม่
aspetto la manifestazione del suo disegno di salvezza per l'umanità.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงสนับสนุนให้เราทุกคนสวดภาวนาเพื่อสันติภาพในหลายสถานที่ที่เกิดสงคราม นอกจากนี้พระองค์ยังทรงทักทายกับผู้แสวงบุญหลายคนจากสเปน อิตาลี โปแลนด์ และบัลแกเรีย